สวัสดีค่ะ มาพบกับฮักแพง channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต้มไก่บ้านนะคะ รับชมได้เลยนะคะ เราล้างไก่นะคะให้สะอาดแล้วก็สับเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปใบมะกรูดแล้วก็ใส่ข่าลงไปนะคะ ข่าที่หั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ ใส่ไก่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ ปิดฝาเราก็จะเปิดไฟกลางนะคะ ต้มไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เครื่องปรุงเราก็มีรสดีกับเกลือนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ต้มไก่บ้านค่ะ ใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะ ไม่ต้องคนค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนไก่เปื่อยค่ะ ไก่ของเราวันนี้นะคะ ประมาณโลกว่าค่ะ ตะไคร้เรานะคะก็ทุบหัวนะคะ แล้วก็มัดลงไปเลยค่ะ ทิ้งลงไปเลย หอมเลยค่ะ ไก่มันมากเลยค่ะ ไก่บ้านค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ กำลังจะได้ที่แล้วค่ะ กำลังจะเปื่อยแล้ว ต้มไก่บ้านนะคะ ถ้าชอบก็เอาไปทำตามได้เลยค่ะ ใส่รสดีนะคะ หรือว่าใครจะใส่คนอร์ก็ได้นะคะ รสดีแล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ผงชูรสลงไปตามใจชอบเลยค่ะ เราก็ใส่นะคะพริกนะคะ แล้วก็หอมที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยกะเพรานะคะ ยอดกะเพราค่ะ ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ผงชูรสลงไปแล้วก็ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ใบมะขามลงไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่เปรี้ยวนะคะ ก็บีบมะนาวลงไปด้วยเลยค่ะ ใบมะขามอ่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ โอเคได้ที่แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เติมใบนะคะ มะขามอ่อนลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ